ねえ。 <laughs> こうでなくては。ビルさん、何かコメントは？
โอเคนะครับทุกคนสวัสดีนะครับ วันนี้ผมไม่ได้จะมาแจกสคริปต์หรืออะไรนะฮะแต่วันนี้เรามีกิจกรรมนะฮะจะมาแจกรหัสนะครับ จะมีอยู่2รหัสนะครับ แล้วก็มาแจกตัวนะครับอาซึนะ2ตัวนะครับก็จะมาแจกรหัสนะรหัสก็จะมีBlox Fruits นะครับ แล้วก็ King Legacy นะครับแจกรหัสนะครับผมเนาะก็ในการแจกของเรานะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าจะแจกกันยังไงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ไลค์คลิปนี้ให้ผมนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ติดตามนะครับ ก็ในการ สุ่มแจกนะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ ผมจะเขาเรียกว่าให้คุณผู้ชมนะครับก็เขาเรียกว่าเขียนชื่อเฟซตัวเองนะครับ เพราะว่าผมจะทักเฟซไปนะครับ แล้วก็ไปแจกให้นะครับ ก็เฟซผมอันนี้นะครับ ก็ทักผมมาเลยแล้วกัน หรือว่าไม่ต้องก็ได้ ก็เพียงแค่ให้คุณผู้ชมก๊อปเอาชื่อเฟซของคุณผู้ชมนะครับก๊อปไว้นั่นแหละนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปนี้เสร็จ ผมจะไลฟ์สดแจกนะครับ ก็คือไลฟ์สดแจกนะครับ ผมก็จะให้ทุกคนอะ สแปมนะครับ หรือว่าไม่สแปมก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะผมจะนับถึง3นะครับ ผมก็จะหลับตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมานะครับ แล้วก็จับชื่อนั้นนะครับ ถ้าชื่อคนไหนนะครับที่เป็นเฟซของใครนะครับ ผมก็จะทักไปนะครับ แล้วก็ทักเฟซไปเนาะ ก็จะสุ่มแจกเลยนะฮะเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ เทคนิคในการแจกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมว่าถ้าผมจะสุ่มแจกแบบเป็นวงล้อมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนมันก็เยอะนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะเขาเรียกว่ายังไงมันแบบดูแล้วมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยอะไรอ่ะมันไม่ค่อยแบบเท่าเทียมกันเนาะผมก็เลยจะสุ่มแจกในข้อความแชทเลยแล้วกันนะฮะให้ทุกคน เขียนชื่อเฟซไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ ให้วาง ชื่อเฟซในข้อความไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ผมจะ เลื่อนจับนะครับ ผมครับผมได้คนไหนก็จะแจกให้คนนั้นนะครับ ก็ จะมีรหัส Blox Fruits นะครับ แล้วก็ King Legacy นะครับ แล้วก็แจกอาซินะ2ตัวนะครับอาซินะนี่คนละตัวนะครับผมเนาะเพราะมันมีอยู่2ตัวเนาะก็โอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวรหัสที่ผมจะมาแจกเลยแล้วกันเนาะโอเคไปดูคลิปกันได้เลยนะฮะ โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นรหัสของ King Legacy นะครับที่จะแจกนะครับ ก็จะแจกเป็นวันนี้แหละไลฟ์สดแจกนะครับผมเนาะสุ่มแจกนะครับก็เรามารีวิวแล้วกันนะครับว่าในรหัสนี้มันมีอะไรบ้าง ดาบนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นรหัสไก่ตันนะครับที่ ปลอดภัยนะครับ เครื่องประดับนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี gem นะฮะอยู่ที่234 gem นะครับ แล้วก็มีเงินอยู่ที่5ล้าน 54 ล้านนะครับมีเงินประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ผลฟินิกนะครับหลายคนอาจจะชอบนะครับเนาะก็ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเนาะ ก็ค่าพลังนะครับก็ยังไม่ได้อัพตันนะก็มาอัพเล่นแล้วกันนะครับ ก็ game pass ไม่มีนะฮะ ก็ใช้หมัดธรรมดานะครับแล้วก็ใช้ผลฟินิกนะครับอันนี้เป็นรหัสที่จะแจกนะครับ ก็ใครที่สนใจก็อย่าพลาดแล้วกันนะโอเคไปดูรหัสต่อไปเลยแล้วกันนะโอเค โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรหัส Blox Fruits นะครับที่จะมาแจกนะครับก็มีดาบซุยๆปะที่เขาเรียกใช่หรือเปล่า ถ้าผมเรียกผิดก็โทษด้วยละกันนะครับ ก็มันคือดาบเชี่ยอะไรวะ <laughs> แปลกๆเนาะ ซุยๆว่าหรือดาบอะไรแหละนะครับนี่เป็นดาบดำหรือเปล่าวะ นะฮะก็ตามจริงมันเคยเบี้ยวตันนะครับมันอยู่โลก2นะครับดาบอันเนี้ยนะมันคือ มันก็มีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ <laughs> 10 กว่าล้านนะครับแล้วก็ มีเงินม่วงนะครับอยู่ประมาณ 10,000 นะครับเนาะก็ ID นี้นะครับก็ เป็นรหัสที่สะอาดนะครับผมก็จะมาแจกเลยด้วยกันนะครับก็มีอะไรก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับคนที่ได้นะครับรหัสนี้นะครับจะสุ่มแจกวันนี้เลยนะฮะ ก็ในครั้งก็มีแค่ผลแสงนะครับเนาะก็ status เขาอัพอะไรบ้างวะ เดี๋ยว เขาอัพดาบนะครับหมัดนะครับแล้วก็เลือดนะครับหมัดนี่เป็นอิเล็กโต V2 นะครับทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับใครที่ได้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะก็โอเคเดี๋ยวไปดู รหัสอีกต่อไปเลยหรือเปล่าว่ามีหรือเปล่านะ <laughs> ทำไมกูหลุดวะ โอเค เป็นไงครับทุกคนผมให้ดูรหัสไปแล้ว2รหัสนะครับก็ถือว่า <laughs> รหัสตึงอยู่นะก็อันนี้ผมจะมาแจกอาซึนะนะครับอาซึนะก็จะเป็นตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ อาซึนะนี่นะครับผมก็ไปแลกเทรดกับน้องมานะครับอาซึนะนะผมจะแจกตั้งแต่เลเวล39กับ21นะครับผมใครโชคดีก็ รอเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะจับ เฟซได้นะครับเดี๋ยวผมจะ add เข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมส่งเซิร์ฟวีนะครับแล้วเข้าเซิร์ฟวีมารับอาซึนะ2คนละ2ตัวนะครับนี่นะครับผมก็เอาตาเหี่ยวนะครับ5ดาวนะครับแลกกับอาซึนะมา1ตัวนะครับ ผมก็ว่าจะแจกเลเวล42ดีไหมเอ่ยอาจจะแจกก็ได้นะฮะใครจะไปรู้นะครับ โอเคนะครับเงื่อนไขการได้นะครับก็เพียงแค่ กดไลค์นะครับคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืม <laughs> คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็รอเลยนะฮะครับผมไลฟ์สดปุ๊บนะฮะผมก็จะมาแจกเลยนะฮะเนาะก็ให้ทุกคน เขาเรียกว่ายังไง เขาเรียกว่าเขียนชื่อเฟซตัวเองนะครับแล้วก็ ส่งมาทาง แชทไลฟ์สดนะครับผมก็จะเลื่อนสุ่มเอานะครับว่าจะได้ชื่อใครนะครับเนาะโอเคคลิปนี้นะครับก็จบนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดไลฟ์เลยแล้วกันนะครับประมาณสัก20นาที30นาทีเสร็จหลังจากลงคลิปนี้นะครับผมก็จะมาไลฟ์สดแจกกันเลยนะฮะโอเค บายทุกคนลุ้นนะฮะใครจะได้